สามสิบเอ็ด คำคมเพื่อเติมความเข้มแข็งในใจคุณ หนึ่ง จงใช้ชีวิตให้เข้มแข็งเหมือนดอกไม้ ทนแดด ทนฝน แต่ยังคงความสวยงาม สอง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ อย่างน้อยมันก็คือการเติบโต สาม จงเชื่อในความพยายามฝ่าฟันของตัวเอง สี่ เริ่มณจุดที่คุณยืนอยู่ ใช้ในสิ่งที่คุณมี และทำในสิ่งที่คุณทำได้ ห้า สถานการณ์จะสร้างคนให้แข็งแกร่งในที่สุด หก ชีวิตก็เหมือนการออกแบบ ไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอก สำหรับการออกแบบให้ตัวเราเอง เจ็ด ความขยันจะทำให้ชะตาชีวิตเปลี่ยนไป แปด เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น มันคือบทเรียนชีวิต เก้า ไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มต้นใหม่ สิบ ถ้าไม่ปล่อยวางอดีต ก็จะไม่รู้จักอนาคต สิบเอ็ด ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจ สิบสอง ถ้าไม่ล้มเลิกก็ไม่ล้มเหลว สิบสาม ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากการทำในสิ่งที่คุณทำได้อยู่แล้ว แต่มันมาจากการทำในสิ่งที่ครั้งหนึ่งคุณเคยคิดว่าทำไม่ได้ แล้วคุณก็ทำได้ในที่สุด สิบสี่ หากมีใครวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของคุณ และพูดถึงชีวิตตัวเองเพียงน้อยนิด ก็อย่าได้ใส่ใจคำพูดเหล่านั้นเลย จงเข้มแข็งและก้าวต่อไปเถอะ สิบห้า กำลังใจหาได้จากคนรอบข้าง แต่ความเข้มแข็งเราต้องสร้างเอง หก ความเข้มแข็งในวันนี้มันตกผลึกมาจากความเจ็บปวดที่เคยผ่านมา สิบเจ็ด ในวันที่อ่อนแอเราคิดไม่ออกหรอกว่าเราจะเข้มแข็งได้อย่างไร แต่ถ้าวันใดที่เราเข้มแข็งขึ้นมา เราจะเข้าใจว่าที่ผ่านมาเราอ่อนแอขนาดนั้นได้อย่างไร สิบแปด คนอ่อนแอจะแก้แค้น คนเข้มแข็งจะให้อภัย คนฉลาดจะไม่ใส่ใจ เก้า ไม่ว่าพายุจะแรงแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องสงบ ปัญหาที่เราประสบ ไม่นานจะจบและผ่านไป ยี่สิบ จงเข้มแข็งและอ่อนโยน แต่อย่าสูญเสียความเป็นตัวเอง ยี่สิบเอ็ด อุปสรรคที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ยี่สิบสอง ชีวิตคนเรามันสั้น จงทำในสิ่งที่ชอบ และรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ เพราะอดีตกับปัจจุบันมันห่างกันแค่วินาทีเดียว ยี่สิบสาม อย่ากลัวที่จะตัดใครออกจากชีวิต ถ้าคนคนนั้นมีแต่สร้างความทุกข์ให้เรา ยี่สิบสี่ ไม่มีฝนที่ไหนจะตกไปตลอดกาล และไม่มีความทุกข์ไหนจะอยู่กับเราไปตลอดกาล ยี่สิบห้า ถึงฉันจะเหนื่อยกว่าที่คุณรู้ แต่ฉันก็เข้มแข็งกว่าที่คุณคิด ยี่สิบหก ความเข้มแข็งไม่ได้มาจากการชนะ หากแต่เป็นความพยายาม เมื่อใดก็ตามที่คุณได้ฟันฝ่าความลำบาก ชีวิตอย่างไม่ย่อท้อ นั่นแหละคือความเข้มแข็ง ยี่สิบเจ็ด ความเข้มแข็งและการเติบโต มักมาจากความพยายามและการต่อสู้อย่างไม่ลดละ ยี่สิบแปด จงเข้มแข็ง จงใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน ถ้าคุณต้องการจะเป็นผู้ชนะ ยี่สิบเก้า ฉันหลงไหลในความเข้มแข็ง เพราะมันทำให้สภาพจิตใจของฉันมั่นคงขึ้น สามสิบ ไม่ว่าจะมีสิ่งที่หนักหนาสาหัส หรือไร้ความยุติธรรมถาโถมเข้ามาเพียงใด ก็จงเผชิญหน้าด้วยความเข้มแข็ง เพราะคุณจะเติบโตได้จากความยากลำบากเหล่านี้ สามสิบเอ็ด ช่วงเวลาอันหนักหน่วง เข้ามาเพียงไม่นานก็จากไป แต่คนเข้มแข็งต่างหากที่ยืนยงอยู่ได้